เปิดประวัติพรศักดิ์ส่องแสง พรศักดิ์ส่องแสงมีชื่อจริงว่า นายบุญเสาประจันตเสน นักร้องเพลงลูกทุ่งและหมอลำที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งของประเทศไทย เจ้าของฉายาไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร พรศักดิ์ส่องแสง เดิมเกิดที่บ้านหนองขาม ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านไผ่ ปัจจุบันคือตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น หลังจากนั้นได้ย้ายไปอยู่ที่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี พรศักดิ์ส่องแสงเป็นบุตรคนที่สองของนายเฮาและนางแว่นประจันตเสน มีพี่น้องร่วมบิดามารดาหกคนคือ เทประจันตเสน บุญเสาประจันตเสนหรือพรศักดิ์ส่องแสง บุญถมประจันตเสน อัมพรประจันตเสน บังอ่อนประจันตเสน สมรประจันตเสน และสอนประจันตเสน พรศักดิ์ส่องแสงมีภูมิลำเนาที่บ้านหนองย่ารังกา ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ซึ่งได้ย้ายมาจากขอนแก่นนั่นเองนะครับ ในวัยเด็กจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ แล้วช่วยพ่อแม่ทำนาที่บ้าน หนองย่ารังกา ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี แล้วเข้ารับราชการทหาร จากนั้นตั้งวงดนตรีชื่อแชมป์อีสาน บันทึกเทปชุดแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ชื่อชุดเสือสำนึกบาป ชื่อพรศักดิ์ส่องแสงนั้น ตั้งให้โดยครูเพลงชื่อรักวัฒนายา หรือครูคำหอมพ่อห้างน้อย ผู้สนับสนุนให้ตั้งวงดนตรีพรศักดิ์ส่องแสง นอกจากนี้พรศักดิ์ส่องแสงยังมีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องประมาณ สี่สิบ ชุด มีชื่อเสียงโด่งดังสูงสุดประมาณ ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ จากเพลงสาวจันทร์กั้งโกบ ออกตระเวนแสดงทั่วทั้งประเทศและออกไปแสดงถึงในต่างประเทศ เคยมีการจัดคอนเสิร์ตประชันกันระหว่าง พรศักดิ์ส่องแสงกับเบิร์ดธงชัยแม็กอินไต ด้วยดนตรีสองแนวต่างสไตล์มาแล้ว โดยใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า คอนเสิร์ตสองคนสองคม แสดงเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่สนามกีฬาเวโลโดรมหัวหมาก ซึ่งตอนนั้นนับว่าเป็นโด่งดังมากนะครับในเพลงสาวจันทร์กั้งโกบ ได้แสดงคู่กับพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเลยทีเดียวนะครับ การเสียชีวิตเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ของวันศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรศักดิ์ส่องแสง เสียชีวิตด้วยอาการภาวะหัวใจวายโดยเฉียบพลัน ที่ณห้องผู้ป่วยโรงพยาบาลหนองบัวลำพู เสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัย หกสิบ ปี ชีวิตครอบครัว นายบุญเสาประจันตเสนหรือพรศักดิ์ส่องแสง ได้สมรสกับนางจุลาวัลย์ประจันตเสน โดยอาศัยอยู่ที่บ้านขามใหญ่หมู่ สิบสี่ ตำบลบ้านขาม อำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู มีลูกด้วยกันสามคน ผู้หญิงสองคนและผู้ชายหนึ่งคน มีรายชื่อดังนี้ อาภรณ์ประจันตเสน วรรณพรประจันตเสน และนายพีรศักดิ์ประจันตเสน ด้านรางวัลในฐานะศิลปิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับรางวัลพระราชทานลูกทุ่งกึ่งศตวรรษ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รางวัลมาลัยทองนักร้องยอดนิยม และได้รับพระราชทานศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาดนตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลสิงหราช สาขาศิลปะการแสดง จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ด้านผลงานเพลง สตูดิโออัลบั้ม เสือสำนึกบาป สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หนุ่มนานครพนม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ลอยแพ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แม่ของใครหรือพระคุณของแม่ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สาวจันทร์กั้งโกบ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คนไกลบ้าน สองพันห้าร้อยสามสิบ ผัวเผลอเจอกัน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ลาวอินเตอร์อวยพรเจ้าภาพ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เขาลืมเราแล้ว สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ทั้งเก็บทั้งเหม็น สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สาวจันทร์สี่สอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั่งไม่ติด สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สาวเจ้ยใจจืด สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปลอบใจน้องเล็ก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รักบริสุทธิ์ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รักเต็มร้อย พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีเมียเด็ก สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้แพ้รัก สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รวมเพลงดัง ยี่สิบห้า ปี หนึ่งถึงสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มักสาวสำน้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พ่อไม้ใจมาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลำแพน ยายงกอกหัก สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยายกับป๋าพาไปยันหี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พูดจริงหรือเล่น สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แมงหวีไม่มีสิทธิ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แก้วลืมคอน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สามสิบ ปีทองพรศักดิ์ลำล่อง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หยุดเถิดน้ำตา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอบใจที่ฮักคนมีเมีย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรักแท้แพ้ทุนนิยม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นอกจากนี้ยังมีซิงเกิล ฟ้าเหงาฝนคนเหงาใจ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลาะหิม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซาหลงบังบันทึกเสียงใหม่ดนตรีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หูกินแตง ซิงเกิล สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใบฟาง ซิงเกิล สองพันห้าร้อยสิบสอง สารวันสองฝั่งโขงเป็นซิงเกิล สองพันห้าร้อยสิบสาม และนิทานนกกระจอก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้ยังมีผลงานภาพยนตร์ วอนลมฝากรัก สองพันห้าร้อยสามสิบ รักพี่ดีกว่า สองพันห้าร้อยสามสิบ มนต์เพลงลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เสือร้องไห้ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยองบาง The Movie สองพันห้าร้อยหกสิบ หลวงพี่มา สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และอีหลาเอ๋ย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้ก็จะเป็นผลงานคร่าวๆนะครับ ของศิลปินผู้ล่วงลับไปแล้ว พรศักดิ์ ส่องแสงนะครับ ซึ่งเป็นเพลงยอดฮิตก็คือสาวจันทร์กั้งโกบนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ฮิตตลอดกาลเลยก็ว่าได้นอกจากนี้นะครับซึ่งกลับมาดังใหม่บันทึกใหม่ เร็วๆนี้ก็ยังดังอยู่นะครับก็คือมีเมียเด็กนะครับซึ่งเป็นเพลงฮิตในปัจจุบันด้วยนะครับ นับว่าเป็นการสูญเสียศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับพรศักดิ์ส่องแสงนะครับขอไว้อาลัยกับศิลปินผู้ล่วงลับนะครับ นอกจากนี้นะครับพรศักดิ์ส่องแสงซึ่งถือได้ว่าเป็นศิลปินในดวงใจของแอดมินด้วยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยสวัสดีครับ